ลงยูทูบ
เอ้า หายก็ขวัญหนีหั่นล่ะ
ยังน้อยนึงดอกว่าซั่นนี่ ก็มีเห็น
เบิ่งซ้ายขวัญมา เบิ่งขวาขวัญอยู่เด้อตาเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เด้อขวัญเอ้ย มาโฮมเนื้อโฮมคิง ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้ ตำบักหุ่งติ
ลูกหลานผูกแขนยากซักแขนเอา ความเว้าก็มีหลายดอก แต่ว่าอย่าเว้าซื่อๆ เลยเนาะ
อ่ะ ซุมมาแกงหวายกัน
มันยืน มันยืน
ซุมมาแกงหวาย
เด้องวดนี้
เอายายกามา
ได้ยินว่า
ไปสรุป
เลขดีแท้
โอ้ย ไม่ได้ดอก เดี๋ยวนี้มันกระเบิดแล้ว
เอา ทีใดอีเบก็โทรมาถามอยู่ตั๊ว
บอก
โอ้ ตาเพิ่นแซ่บเห็นบ่ล่ะ ข้าวต้มเรากินบ่ว่างเลย
แซ่บเว้ย
จักลาลืมกระเป๋า กัดแข้ว
แล้วลูกหลาน
เห็นบ่ล่ะ เรากินอยู่ยังบ่ผูกแขน
ขวัญยืน อ้าว เออ แต่เก่านะ
มันยาก
มันยืน มันยืน อ่ะ
ขาดแต่โควิดเนาะ
อันนี้ได้ของหลาน
หลานใส่แถวเด้อ นี่หั่นเด้อ
อันนี้ได้ของหอม
ของนี้นำน่ะ โอ้ย
อันนี้ของหลานลุง อันนี้หั่น
โอ้ย เต็มมือเลย
เออ เอายายแก้วผู้
โอ้
เอาผู้โลด
อิหยัง ลาบอี อัน ก้อยเนื้อบ่
ก้อยเนื้อ
เนื้อ อ๋อ เนื้อบ่กินเด้
ฮะ
เนื้อเขาบ่กิน
บ่อีหล่า ก้อยเนื้อแล้ว
กินแต่หมู
แข็งแรงสิ โรคภัยก็หนีไปไกลๆ สิเนาะ
มันยืน มันยืน เอ้ย
ไปทางเลิกขี้ดื้อหั่น ต้อย
จ้าไปโรงเรียนนี่
บ่ อันขี้ดื้อนั่น เออ
โอ้ ได้เห็นแต่หัวป้าเหมียว
โอ้ย นะบ่าวกินแล้วมื้อนี้
หลานกันมาเยี่ยมมายาม
เจอกินข้าวม้ำๆ
แล้ว โซแล้ว
พี่น้องอีหลี
แม่
สิเหรอ